อ่ามาแชร์มาแชร์วิธีแก้โปรไฟล์ไม่แนะนำนะคะ ก็คือวิธีเช็คหลังบ้านค่ะหนึ่งเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรารูปเล็กๆนะคะรูปเล็กๆกันจะเข้าไปหน้าโปรไฟล์รูปเล็กๆจิ้มเข้าไปค่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่จุดสามจุดนะคะจุดสามจุดหน่อยๆจุดไข่ปลาหน่อยๆสามจุดด้วยค่ะหน้าโปรไฟล์เฮานะคะกดเข้าไป แล้วก็หาคำว่า ตรวจสอบการโพสต์และแท็กค่ะ พอแต่พอเลยนะคะหาหาหัวข้อเดินลงมาหาหัวข้อเข้ามาตรวจสอบการโพสต์และแท็กค่ะพอเจอแล้วเราก็จิ้มเข้าไปค่ะ ของผู้ใดที่มีการเขาแท็กมาเลยค่ะ มีหมู่แท็กมาบ่ว่าแต่ยามใดแล้วค่ะโพสต์เลยก็แท็กกันค่ะ แท็กมาให้เขาเข้าไปเบิ่งเด้อจ้ะเขาไปเบิ่งโพสต์ที่เขาแท็กมานะคะเขาแท็กมาแล้วก็จัดการลบเลยจ้ะบ่ว่าสิเป็นเขาแท็กอีหยังที่มันเป็นเขาเอาคิดว่าผิดกฎชุมชนหรืออีหยังนะจ้ะไปลบเลยค่ะ ไปลบออกเลยค่ะ ลบแท็กออกก่อนค่ะพอแต่ลบเขาลบออกให้มันเบิดเลยจ้ะลบออกให้เบิดที่แท็กมาแต่ยามใดก็ตามบ่ว่าสิมีอีหยังที่แท็กมานะคะที่คิดว่ามันบ่ดีมันผิดกฎของชุมชนของ เฟซบุ๊ก นะคะให้ลบออกให้เบิดเลยที่เขาแท็กมานะจ้ะแล้วก็ถ้าบ่มีแล้วก็ให้กดออกไปค่ะ แล้วก็ให้กดเข้ามาที่หัวข้อว่า การจัดการโพสต์นะคะหาหัวข้อที่เลื่อนมาค่ะตรงการจัดการโพสต์นะคะแล้วกดคำว่ากดตัวคำว่าตัวกรองค่ะ ตัวกรองแม่นบ่ค่ะเฮากดเข้าไปแล้ว กดเข้าไปแล้วมันจะมีรูปสี่เหลี่ยมแม่นบ่ค่ะ ให้เลือกวันที่ค่ะ ให้เลือกวันที่แล้วจ้ะให้เลือกวันที่แล้วที่นี่ค่ะกดเข้าไปจิ้มค่ะสมมุติว่าเฮาเลือกวันที่เฮาจะจัดการโพสต์นะคะที่ว่าเช็คเบิ่งว่าในอดีตเฮามีอิหยังที่เฮาโพสต์ที่มันผิดกฎของ เฟซบุ๊ก บ่หรืออิหยังบ่คะเคลียร์หลังบ้านเฮาให้สะอาดเอาง่ายๆนะจ้ะพอได้กดเข้าไปแล้วเฮาก็เลือกวันที่ เลือกไปนั่นเฟซเฮาเริ่มเริ่มเล่น เฟซบุ๊ก มาตั้งแต่มื้อใดเฮาจำคร่าวๆบ่ค่ะจำได้คร่าวๆก็ปีใดจั่งซี้นะคะ ปีใดเฮาก็กดเข้าไปแต่ว่าเฮาเริ่มเล่นปีอั่นปีที่แล้วเนาะค่ะก็กดเข้าไปว่าซึ่งว่าวันที่หนึ่งมกราปีที่แล้วเฮากดเข้าไปค่ะ วันที่หนึ่งมกราปีของปีที่แล้วเฮากดเข้าไปแล้วเฮาก็เลื่อนมันค่ะมันก็จะขึ้น เลื่อนมันแล้วมันก็จะขึ้นเฮาก็มันจะขึ้นมาเรื่อยๆค่ะบ่ได้ขึ้นแต่วันที่หนึ่งนะจ๊ะเฮาจะขึ้นมาเรื่อยๆเฮาเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็ลบโพสต์ใดที่เฮาคิดว่ามันผิดน่ะค่ะผิดกฎของอัน เฟซบุ๊ก ที่เฮามากันเข้าโหมดมืออาชีพแล้วจ้ะก็ลบออกให้เบิดเลยค่ะ เบิ่งว่าตัวใดที่ผิดน่ะลบออกให้เบิดเลยค่ะบ่ต้องเสียดายคลิปเด้อค่ะตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะเปิดโหมดมืออาชีพน่ะจ้ะก่อนที่จะเปิดโหมดมืออาชีพน่ะค่ะที่เฮาเลื่อนเบิ่งตลอดเพราะว่าบางคนเล่นเฟซมาโดนนะจ๊ะก็จะไล่เบิ่งไล่เบิ่งแต่พยายามเคลียร์ออกให้เบิดเลยเด้อค่ะ เพราะว่าประสบการณ์ส่วนตัวนะคะที่ขึ้นว่าโปรไฟล์ไม่แนะนำนี่หนึ่งก็คือว่าของเจ้าของนะคะเจอโปรไฟล์โปรไฟล์ตรวจสอบบ่ได้เป็นสแปมและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า พยายามเข้าไปเคลียร์หลังบ้านค่ะเคลียร์หลังบ้านให้สะอาดเลย ลบออกให้เบิดเลยค่ะบ่ต้องเสียดายโพสต์ตั้งแต่โดนๆตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาอั่น เข้าหมวดมืออาชีพไปลบออกเลยเด้อค่ะ ที่ว่าคิดว่ามันจะผิดกฎมันจะอิหยังซี้นะค่ะ บ่ว่าเราสิไป อั่น แชร์ของผู้ใดมาหรือเราสิอิหยังมาก็ตามเด้อค่ะ ลบออกให้เบิดเลยค่ะ ให้เกลี้ยงเลย ให้มันเหลือแต่เป็น อั่น กรีนเลยค่ะ ให้มันสะอาดไปเลยจั่งซี้นะจ้ะ มันสิช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะจ้ะ เคลียร์ออกเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ เช็กหลังบ้านเจ้าของแล้วก็เคลียร์ออกเด้อจ้ะ แค่นี้